สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายมื้อนี้เอาตอนนี้มาผ้าห่อ เปาะเปี๊ยะละเปาะเปี๊ยะย้วนเนาะพี่น้องเปาะเปี๊ยะสดย้วนจ้ะ ก็ให้เด็กน้อยสองคนนี่ห่อกันจ้ะ อยากกินก็ต้องหัดห่อเองเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อยบ่เฮ็ดให้พอสอนหลายเทื่อละจ้ะ มันก็อันนี้ลูกสะใภ้เพิ่นสิห่อเด้อจ้ะเด้อ เอาต่อยให้สอนให้เพิ่นห่อแนวนึงแต่เพิ่นถนัดแนวนี้ เอาที่เพิ่นถนัดน่ะพี่น้องเฮาไปคัดบ่ได้เด้
Mhm.
Super
Das ist besser mit dem.
This is viel besser gehen ja
Mhm.
เนี่ย ห่อแล้วก็ม้วนใส่ม้วนขวาแล้วแต่เฮาสิใส่เด้อพี่น้องใส่ผักหยังก็สร้างเนาะอันนี้เพิ่นก็เอาผักที่เพิ่นมักแหละจ้ะใส่
Oh, irgendwie sehen die voll nass aus.
Mhm.
เพิ่นน่ะ
Doch, das
งามเป็นหยัง จ้ะต่อยก็มีน้ำเตรียมไว้จ้ะเพิ่นก็เอาชุบน้ำชุบน้ำแล้วมันก็มาห่อกันเนาะจ้ะเนาะ อยากกินก็ต้องห่อเองเด้อพี่น้องเอาต่อยสอนหลายเทื่อล่ะ พาเฮ็ดหลายเทื่อนำล่ะพี่น้อง ก็ห่อกันใจเย็นพี่น้องเดี๋ยวเทื่อหน้าก็ไปเฮ็ดกันเองเป็นเที่ยวนี้เอาต่อย ให้ห่อเป็นครั้งที่สองเลยจ้ะ ปกติเอาต่อยสิหัดให้ห่อคือห่อเปาะเปี๊ยะนะพี่น้องเปาะเปี๊ยะบ้านเฮาน่ะเนาะ จ้ะ เตือมาแช่น้ำก่อนเด้อจ้ะเอาไปมาแช่น้ำไป จ้ะ ผักที่เอาต่อยใส่ก็มีโหระพาพี่น้องโหระพา สะระแหน่เนาะจ้ะเนาะโหระพาก็จากสวนจ้ะพี่น้องแล้วก็มี ผักกาดแก้วแล้วก็ผักกาดหยังฝรั่งบดกับแครอทแล้วก็โบดไก่เนาะพี่น้องแตงกวาต้นหอมบ่มีหยังหลายเลยจ้ะพี่น้องเอาง่ายๆจ้ะเอาเท่าที่มีเนาะเพราะเด็กสองคนเพิ่นสิบ่ค่อยกินกุ้งปานใดนะพี่น้อง เอาได้ไปห่อเองแล้วบัดนี้ เท่านี้ครั้งที่สองต่อไปก็สิห่อเก่งๆขึ้นเด้ โหซักมา
Irgendwie komischerweise.
ว้าววีเชิญว้าวซุปเปอร์เฮ็ด
Aber das ist auch wieder ein bisschen aufgegangen.
งามเพิ่นเฮ็ดงาม ห่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่างามแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะเอาใบมันจุ่มน้ำได้จ้ะเด้อ แล้วก็จุ่มน้ำเฮ็ดง่ายจ้ะอันนี้หรือเฮาสิเอาแบบเป็นห่อเป็นพวก หมูสับที่เฮาผัดแล้วน่ะพี่น้องเราเอาไปทอดก็ได้เด้อจ้ะเด้อสูตรพวกนี้เอาต่อยจ้ะเด็กฝรั่งอยากกินก็ต้องเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง เอาต่อยฮัดเพิ่นตัวพี่น้องบ่ฮัดบ่ได้ดอกย่ำแม่บ่อยู่นี่เอาต่อยก็สิตำ บักถั่วดินพี่น้องตำจิ้มถั่วดิน
Schaffst du.
Ne?
ผู้รู้ไปผู้ถืออันบ่กินหยังบ่ค่อยกินเนื้อกินหมูเลยพี่น้อง เพิ่นห่อแบบเอาใส่หมูเนาะ เอาแต่ใส่โหระพานำเด้อพี่น้องนี่โหระพาอยู่สวนพี่น้อง ดีใจดีใจเลยใส่มัน แล้วก็ใส่สะระแหน่นำจ้ะ มาจากพี่น้องเปาะเปี๊ยะสดเปาะเปี๊ยะเวียดนามเฮากันแล้วนะจ๊ะเนาะ มีน้ำจิ้มถั่วลิสงแบบบ่เผ็ดจ้ะ แล้วก็แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีเอาต่อยเฮ็ดแบบใส่หมูแล้วก็บ่ใส่ด้วยจ้ะ สวัสดียังเป็นทางการพี่น้อง <laughs> มีแต่ผู้ย่านกล้อง มาจ้ะมากินเปี๊ยะสด ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องเด้อพี่น้อง มาจ้ะ อาต่อยก็สิลองชิม อันนี้แบบเผ็ดก่อนน้ำจิ้มแบบเดี๋ยวใส่ปั้นเอานะจ๊ะ มึงพี่น้อง
<laughs>
Vor 5 Jahre.
Mhm. Ja, das Problem ist, wenn man abbeißen will, dann ist immer irgendwas, was nicht ganz durchgeht.
Soll ich so machen?
Mhm. Ich krieg das nicht ganz in meinen Mund, viel zu groß.
Hier ein bisschen.
Das geht ja sowieso nicht.
เผ็ดนะลูก
Mal gucken, dass man noch nicht sieht. Ja, rein.
ก็เอายังไงคะเนี่ย
Ich habe dann das Gefühl, ich verschluck mich immer sofort.
รู้สึกเหมือนครอบนึง
Wow.
อันนี้แบบไม่หมูเจ๊โบ๊ทไม่หนอกแต่อาวุธของเจ้าลงไป จิ้มซีฟู้ดใส่น้ำพี่น้องมันจะแซ่บ ที่แซ่บ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มถั่วลิสงแล้วจ้ะอันนี้แบบเผ็ด แค่แบบที่ชัดนิดหน่อยนะเหมือนกันลูก
Schärfer.
Muss ich mal langsam machen.
ตัวตกไหลเกี่ยวกับนัวแม่ที่นี่
Ah. Okay. Hm?
เหมือนก้อนใหญ่ เข้าปากกับบะลุมพี่น้องลูกสะใภ้เพิ่นกินแบบว่าใส่หมูใส่หยังเนาะ ขนาดเทสสูตรใหม่อยู่พี่น้อง อร่อย <laughs>
Vorhin gesagt, das muss man mit meiner Mutter machen.
Mhm.
Das macht die bestimmt auch.
กินมือดีกว่าพี่น้อง แล้วต่อขอตัวกินกันต่อนะพี่น้องเนาะ แล้วต่อมากินโชว์แค่นี้ละจ้ะ ไปพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อลาไปแค่นี้ก่อนจ้ะบ๊ายบาย